น่าจะมีคำตอบให้
ใช่ค่ะ คุณทิชา ณ นครนะคะ ผู้อำนวยการบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งเราเรียกกันป้ามนเนี่ยนะป้ามนเนี่ยทำงานทั้งกับเหยื่อแล้วก็
ครับ อืม
คนที่กระทำคนอื่น
ป้าเห็นข่าวนี้คงทุบโต๊ะปัง
อ่ะมาแล้ว
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้ามน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กวนกันอีก
ทุบโต๊ะเลยไหมฮะข่าวนี้เวลาเห็น
กวนกันอีกรอบหนึ่ง ในมุมป้ามนป้ามนป้ามนมองเพราะป้ามนเนี่ยอยู่ทั้ง
เออ
อยู่ทั้งกับเด็กที่กระทำคนอื่นอยู่ทั้งกับ
ครับ สองฝ่าย
สองฝ่ายทำงานมาทุกด้าน
อืม
อือฮะ
ป้ามนมองกรณีที่เกิดขึ้น
จริงๆ สิ่งที่มองอาจจะต้องมองทั้งระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะคะเออ
อ๋ออันนี้สำคัญเลยค่ะ
ค่ะ จะมองแค่ในช่วงของสถานการณ์สดๆ อย่างเดียวก็คงไม่ได้ ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องไม่ลืมว่าพฤติกรรมทางเพศของผู้ชายเนี่ย มันถูกยืดหยุ่นนะคะ ถูกอนุโลม ถูกผ่อนปรน ไม่เคยได้รับการเยียวยาหรือว่าการแก้ไขอย่างเหมาะสมเนาะ มันก็เลยเกิดการเขาเรียกว่าสั่งสมมาอย่างยาวนาน อย่างที่ป้าทำงานที่บ้านกาญจนาภิเษกเนี่ยนะคะชัดเจนเลยว่าถ้าเราไม่เยียวยาเด็กผู้ชายเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เขาก็จะไปผลิตซ้ำแน่นอน
อ๋อนี่สำคัญอืม
ใช่ไหมคะดังนั้นการการมีมาตรการที่ชัดเจนกับผู้ชายแล้วก็เขาเรียกว่าเมื่อผิดต้องรับโทษนะคะ แต่ว่าลงโทษอย่างไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่า
กฎหมายฉีดฝ่ออะประมวลเออเดี๋ยวต้องมาคุยกันต่อเรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้ก่อน
เนาะดังนั้นก็คือในระยะยาวเนี่ยนะคะ ก็ต้องจริงจังกับเรื่องนี้ แล้วก็ต้องจัดการกับกับฝ่ายผู้กระทำด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นเรื่องทางเพศก็เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ไม่งั้นแล้วปัญหาพวกนี้มันก็จะเป็นการแก้แบบ case by case day by day เนาะ ซึ่งมันก็จะไหลมาเรื่อยๆ
ค่ะอืม
เพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ถูกปิด มันไม่ได้ถูกทำให้ลดลดพลังลง
อืม
นะคะ อันนั้นก็มุมหนึ่ง
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามผู้หญิงเองก็ต้องถูกถูกส่งสัญญาณให้รู้ว่านะคะเอ่อสถานการณ์แบบไหนที่สุ่มเสี่ยง สถานการณ์แบบไหนที่เราจะต้องเอ่อ protect ตัวเองปกป้องตัวเองให้ได้ ก็คือมันต้องสมดุลกันเหมือนอย่างที่คุณบุษยาพูดเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องสมดุลกันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่ว่าณวินาทีนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้และอาจจะถึงอนาคต เอ่อเพศชายยังถูกยืดหยุ่นนะคะ ถูกผ่อนปรนถูกอนุโลมในเรื่องทางเพศเนี่ยนะคะ มากเกินไป
อืม
ทำให้เขาบทเรียน
ค่ะ ทีนี้บทเรียนที่ที่เราจะต้อง
ค่ะ
คือมันเหมือนมีเรื่องทีมันก็คือขึ้นมาทีอะค่ะป้ามนแล้วพูดตรงๆว่าไอ้พวกอย่างเงี้ย
ก็นั่น
มันมันต้องถึงขั้นมีใบเสร็จเอาง่ายๆว่าถึงขั้นต้อง ต้องโดนคุกคามถึงขั้น ระดับหนักแล้วถึงจะมาเป็นข่าวบางคนโดนไปนานโดนไปอันมันจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขนาดนั้นนะคะ
คือ มันมันมันเป็นอย่างนี้ด้วยนะคะเท่าที่มีโอกาสได้คุยกับน้องผู้หญิงซึ่งไม่ใช่เคสของเอ่อกรณีนักการเมืองที่กำลังข่าวอยู่นะคะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นเอ่อกรณีของเด็กผู้หญิงทั่วๆไปที่ถูกคุกคามทางเพศถูกครูข่มขืนถูกพ่อข่มขืนคือเด็กเหล่านี้นะคะความรู้สึกของเขาก็คือทั้งถูกขู่จากผู้กระทำด้วย
อ่
อืม
ทั้งที่ถูกสอนมาอย่างยาวนานด้วยทั้งที่เห็นอยู่ในสังคมด้วยเขาคิดว่าไม่มีใครเชื่อเขา
า
อ๋อ
อ๋อ
นะคะไม่มีใครเชื่อเขาและก็เขาก็ถูกขู่จากผู้กระทำด้วยว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่าเปิดเผยแล้วเองนั่นแหละต้องเสียเองนั่นแหละต้องอายเองนั่นแหละต้องเสียเปรียบ
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งความรู้สึกเหล่านี้มันก็ทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าออกมาใช่ไหมคะแม้แต่พ่อแม่ก็ยังไม่กล้าบอกเลยนะเด็กเหล่านี้อย่างที่ป้ามีโอกาสเจอน้องผู้หญิงที่คดีทางเพศที่มุกดาหารเนี่ย
อืม
อ่า
ถ้าครอบครัวของเขา
อันนั้น
นะคะไม่ไปเจอ ภาพในโทรศัพท์นะคะ ไม่มีใครรู้เลยและเมื่อมีคนในครอบครัวบังเอิญไปหยิบโทรศัพท์มาแล้วก็เห็นภาพที่จะต้องทำถวายไอ้ครูสี่ห้าคนนั้นน่ะนะคะที่คุกคามเขาอะ
ครับ ครับ
ลึกๆเนี่ยเด็กก็บอกกับป้าเองว่าตอนนั้นหนูมีสองความรู้สึกเลยนะคะป้า
อ่าค่ะ
ก็คือกลัว สองก็คือโล่งใจ
อืม
โล่งใจไปเลยอ่ะความ
โล่งที่ได้ที่ที่ความจริงมันถูกเปิดขึ้นเหรอคะ
ทุกอย่างมันถูกเปิดขึ้นอืม
ใช่ใช่ก็โล่งใจเหมือนกับรู้ว่าตัวเองถูกช่วยแล้วตัวเองจะต้องไม่ไปเป็นเครื่องบรรณาการครูอีกแล้ว
อืม ค่ะ
ก็อยากหลุดอะแต่แต่แต่หลุดออกมาไม่เป็นไงแล้วก็
อืม
ความเชื่อว่าเมื่อหลุดออกมาแล้วจะถูกช่วยหลุดออกมาแล้วจะปลอดภัยเขาเขาไม่มีความเชื่อแบบนี้มาก่อนเลยถามว่าทำไมถึงไม่เชื่อแบบนี้ก็คือตัวอย่างมันเห็นไปหมดเลยว่าคนจะสงสัยผู้หญิงไว้ก่อนไงเวลาเรื่องทางเพศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมเขาเรียกว่าทัศนะการเบลมเหยื่อสำคัญมาก
ค่ะ เนี่ย อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ
โอ้แต่มันก็เป็นเคส by เคสไหมคะป้ามนหรือว่ามันเอามาใช้ได้ได้ทุกทุกกรณีเพราะว่า
ใช่ใช่ จริงๆถ้าเป็นคดีทางเพศอะนะคะมันมันมันเกือบจะเรียกว่าเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นบล็อกเลยอะบล็อกความคิดหรือเป็น
อืม ค่ะ
mindset ไปเลยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นคดีทางเพศแล้วแม้แต่ลูกที่ถูกพ่อข่มขืนเนี่ยนะคะ
อืม
ค่ะ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าเขาบอกใครเนี่ยมันต้องถูกช่วยอยู่แล้วไงแต่แต่เขาก็รู้สึกได้ว่าแล้วใครจะเชื่อเขา
ครับ
ค่ะ
เออเพราะเขาเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาทำผิดอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าความคิดแบบเนี้ยมันกลายเป็นการ
อืม
empower ผู้กระทำไปเลยนะคะเอ่อทำให้ผู้กระทำใช้เป็นไม้ตาย
ค่ะมันเคย ค่ะ มันมีเคสมาปรึกษาด้วยเหมือนกันค่ะว่าจะส่งเคสให้ป้ามนก็มันมีเคสอย่างพ่อข่มขืนลูกอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วเด็กก็ แบบพ่อก็เป็นคนมีหน้ามีตาแล้วเด็กก็ไม่
ไม่กล้าบอก
ไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้าบอกใครแล้ววันหนึ่งเขา
ครับ
ใช่ใช่
บอกกับเพื่อนสนิท
อืม
ว่าเขาอะไม่ไหวแล้วเขาจะทำยังไง
อืม อืมอืม
คือเขาหนีไม่ได้อะมันอยู่ในบ้านอะ
อืม อืมอืมรอแต่ละคืนก็รอค่ำคืนอันระทึกนั้นตลอดเลยถามว่าเอ่อเมื่อเวลาเกิดเหตุแล้วก็มีคนชอบกลับมาถามว่าแล้วทำไมหนูไม่บอกตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ไม่กล้าไงนะคะก็ไม่กล้า
อืม
อืม
ไงแล้วก็บอกแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะถูกช่วยหรือเปล่าหรือบอกแล้วยังยิ่งหนักกว่าเดิมใช่ไหมไอ้ความไม่ชัดเจนตรงนี้มันยากที่จะทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อเอ่อเลือกทางเลือกแบบนี้นะคะมันก็เลยอย่างที่บอกมันทำให้คนที่เป็นผู้กระทำก็ได้ใจน่าดูเลยแค่ขู่ว่าจะเอาคลิปไปเปิดเผยเฮ้ยจริงๆในหลักการจริงๆถ้าคุณเอาคลิปไปเปิดเผยคุณน่ะต้องเสียหายไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เรา
ค่ะแต่เด็กก็กลัวไงคะถ้าเป็นเด็กนะนี่เป็นเคสที่เป็นเด็กหรือเป็นผู้หญิงอืมมันก็
ใช่ไหมคะแต่ในการ ขา
เขาก็กลัวค่ะป้ามนเอาตรงๆอืม
ตัวใช่ ใช่อย่างอย่าง
ภาพเราโป๊เปลือยออกไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อย่างป้าเจอได้ดูคลิปของน้องๆที่ในคดีของมุกดาหารนะขอประทานโทษที่พูดถึงหนูนะลูกถ้าหนูได้ยินอันนี้เป็นการให้ความรู้กับสังคม
ครับ ครับอืม อืม
อย่างที่ป้าเจอเนี่ยป้ามีความรู้สึกว่าคลิปเหล่านี้ถ้าครูมันจะอ้างว่าถ้าเปิดเผยแล้วพวกเองจะเสียหายมันไม่จริงเลยคนเห็นมันจะรู้เลยว่าโอ้ยครูมันทำแบบนี้ได้ยังไงคำถามมันจะมา
ค่ะ
เลยแต่ว่าเด็กเข้าไปไม่ถึงจุดนี้ไงเพราะว่าเขาจะมาด้อยค่าตัวเองก่อน
อ่า ก็กลัวสังคมกลัวเพื่อนกลัวกลัวทุกสิ่งอย่าง
ตัดตัด ตัด ใช่เขาก็เลยมาด้อยค่าตัวเองมาซ้ำเติมตัวเองนะคะซึ่งถ้าใครยิ่งเปราะบางมันก็หลุดไปถึงซึมเศร้านู่นนะ
อืม
อืม
ค่ะ
คะถ้าใครที่เปราะบาง มากๆเนี่ยนะคะมันยิ่งทำให้เรื่องราวมันไม่ถูกแก้เข้าไปใหญ่เลยดังนั้นไอ้แฮชแท็ก MeToo เนี่ยนะคะที่กำลังถูกติดกันตอนนี้มันก็เป็นการ
ค่ะ
empower
อ่าค่ะ
นะคะ ผู้ที่ถูกกระทำให้กล้าออกมานะคะซึ่งมันอาจต้องอันนี้ไม่ใช่เคส
ค่ะ
by เคสแล้วอันนี้จะเป็นการแก้ระยะยาวแล้วนะคะว่าเออในที่สุดผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยต้องมีพลังในการที่จะรับมือนะคะไม่ต้องหวาดกลัวเกินไป
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ป้ามนมีคำแนะนำสำหรับคือตอนเนี้ยมันก็ยังมีคนที่ที่โดนแบบนี้นะไม่รู้ว่าระดับไหนแต่ว่าถ้าเขาโดนแบบนี้โดนคุกคามทั้งจากคนใกล้ตัวคนอะไรก็แล้วแต่มีคำแนะนำให้เขาว่าถ้าเขาเจอเคสแบบนี้เนี่ยเขาจะนับหนึ่งยังไงในการที่จะ ป้องกันตัวเองในการที่จะจะจะหลุดออกมาจากตรงนี้ค่ะป้ามนแนะนำหน่อยได้ไหม
ค่ะ จริงๆเขาอาจจะเอ่อเวลาเขาจะออกมาจากสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวสำหรับเขาอะนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เนี่ยเขาต้องหาตัวช่วยนะคะลำดับแรกเลยเขาต้องหาตัวช่วยนะคะก็คือว่าในองค์กรผู้หญิงที่เขาจะต้องตอนนี้มันก็เสิร์ชหากันได้ง่ายๆเนาะ
ค่ะ อ่าในอินเทอร์เน็ตอ่า
ว่าจะเป็นใคร และพอหาองค์กรผู้หญิงเหล่านี้เจอแล้วเนี่ยนะคะก็ไปนั่งคุยกันซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาแก้ปัญหาให้ได้นะคะเขา
ค่ะ
empower ได้นะคะแล้วจากนั้นขั้นตอนทางกฎหมายในองค์กรผู้หญิงทุกองค์กรไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลหรือที่ป้าเป็นที่ปรึกษาอยู่มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัวเนี่ยเขาจะมีนักกฎหมายประจำมูลนิธิอยู่แล้วนะคะแล้วก็นักกฎหมายเหล่านี้
ค่ะ
ประสบการณ์ก็เยอะแยะไปหมดเลยเพราะเขาเจอเคสนับนับร้อยร้อยเคสแล้วนะคะดังนั้นเรื่องที่ใหญ่มากๆของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่ของคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเรื่องพวกนี้
อืม ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องต้องออกมา
อืม
หาก่อนเพราะว่าจะให้ใครไปสุ่มดูสแกนหามันอาจจะไม่เจอเขาต้องก้าวขาออกมาก่อนนะคะไม่ต้องกลัวมากจริงๆไอ้ผู้กระทำเหล่านี้ลึกๆเนี่ยมันก็แอบกลัวอยู่แล้วล่ะแต่มัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็รู้ว่าเหยื่อของมันเนี่ยนะคะเอ่อขู่ได้
ครับ
นะคะแต่ลึก
อ่าอันเนี้ยสำคัญ
ก็รู้อยู่ว่า ใช่เขาก็รู้อยู่ว่าเขา อย่างพวกครูที่ละเมิดเด็กเนี่ยลึกๆมันก็รู้ว่าตัวเองผิดตอนขึ้นศาลก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดนึกออกไหมคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งเด็กก็บอกกับป้าเลยว่ารู้อย่างเงี้ยหนูแจ้งความตั้งนานแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้ต้องบอกคุณฟังว่า
ใช่
คือคืออย่างนี้เนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะน้องเขาหลุดแล้วทีนี้คนที่โดนอย่างเงี้ยแต่แจ้งความเอาตรงๆเหอะป้ามนเราก็เสียวนะเอาไม่ได้ว่าคุณตำรวจนะคะ
อ่า เขาไปเองไม่ได้อะป้าคิดว่าเขาอยากไปเองเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ที่โรงพักทุกแห่งในประเทศไทยในเชิงระบบมันยังไม่ใช่เป็นโรงพักที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในคดีทางเพศ
ในความรู้สึกอ่า
อืม
อ่ายังไม่ใช่ยังไม่ใช่ดังนั้นต้องมีตัวช่วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างป้าป้ายกตัวอย่างของน้องมุกดาหารอีกทีหนึ่งนะคะพอ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่กระบวนการมาถึงจุดที่ ไม่ให้เขาด้อยค่าตัวเองแล้วเนี่ยนะคะวันที่เขาจะขึ้นศาลเพื่อสืบพยานนัดแรกเลยเนี่ยนะคะ เขาวิดีโอคอลมาหาป้าก็คุยกันเพื่อให้กำลังใจ
อ่า ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะจบการสนทนาวิดีโอคอลเขาบอกป้าว่าป้าขา I am a woman
อ่า
เอ่อเพราะว่า I am a woman เนี่ยมันเป็นเพลงถ้าเราไป search เพลงนี้เนาะมันเป็นเพลงที่
ค่ะ
empower ผู้หญิงแล้วเราก็ใช้เพลงนี้กับเขาในครั้งสุดท้ายของการ empower ก่อนไปขึ้นศาลก่อนไปสืบพยาน
ค่ะ
อ่าใช่ไหมพอเขาจะขึ้นศาลเช้านั้นน่ะเขาก็โทรมาเพื่อยืนยันกับป้าว่าป้าขา
อืม
I am a woman อืมเห็นไหม
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องก้าวออกมาก่อนไงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าน้องๆพวกเนี้ยเขาจะรู้อีกเหมือนกันว่ามันมีองค์กรอะไรอยู่ในสังคมมันมีลูกมันมีนะแล้วก็เขามีนักกฎหมายและที่สำคัญเขามีประสบการณ์นะคะที่จะพาพวกเราที่อยู่ในความเขาเรียกว่าในความทุกข์ความหวาดกลัวเนี่ยออกมาจากมุมนั้นได้
ค่ะ ค่ะป้ามนถามจริงๆว่าเคสต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันที่ที่ที่มาร้องก่อนนะที่ที่ป้ามนเจอ มันเยอะขนาดไหนฮะ แล้วแล้วมันมีเคสอะไรที่พอจะเป็น
ป้าป้า
case study ให้เราได้เรียนรู้บ้างคะ
จริงๆแล้วป้าไม่ได้ทำงานกับการช่วยเหลือผู้หญิงโดยตรงเนาะ
โดยตรงค่ะใช่ใช่เพราะช่วงหลังนี้ป้ามาทำงานกับ
อ่าใช่ อ่ากับเด็กผู้ชาย
เด็ก ที่เด็กผู้ชายแต่ว่าก็ยังเด็กผู้หญิงที่ที่ได้รับผลกระทบเคสใหญ่ๆก็ยังต้องมาพึ่งพาป้าอยู่อะพูดตรงๆค่ะ
ซึ่ง ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ องค์กรผู้หญิงเหล่านี้เขามีประสบการณ์แล้วเขาคล่องตัวกว่าป้าด้วยซ้ำไปอย่างเช่นมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะส่งเคสไหนไปให้เขาเนี่ยเขารับผิดชอบอย่างเต็มที่อย่างช่วงหลังเนี่ย
อ่า
ยังมี นางแบบคนหนึ่งอ่ะที่เขาที่เขาลุกขึ้นมาทำเรื่องพวกนี้นะคะ
ครับ
ที่ว่า อย่ามาถามนะว่าฉันแต่งตัวอย่างไรเมื่อฉันถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ
อืม
ค่ะ
Don't tell me how to dress เนี่ยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่ามันมีตัวช่วยอยู่ในสังคมเพียงแต่ว่าน้องที่ถูกละเมิดเนี่ยเขาอาจจะถูกขู่มากแล้วก็อยู่ในโลกเล็กๆแคบๆอ่ะนะคะดังนั้นถ้าเนี่ยที่เราพูดกันอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็พูดกันหลายๆจุดเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งเสียงไปถึงเขานะให้เขาได้รู้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะนะถ้าเขาเอ่อพร้อมจะออกมาก็มีคนพร้อมจะช่วยเขาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แต่ก็ในในทางกลับกันเนี่ยมันก็มีอีกมุมหนึ่งที่ด้วยว่าวัฒนธรรมเรา
ค่ะ
ครับ
เนาะแล้วเรื่องของการแต่งกายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
พอมันมีเคสขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าคนก็จะมองว่าใส่ชุดไหน
อืม
ยังไงแต่แต่
คำถามอาจจะย้อนกลับมาหาตัวเรา
หาตัวเราแต่ว่าในในมุมของของของเด็กๆเองก็จะมองว่าก็อย่างที่บอกว่าอย่ามาถามว่าฉันแต่งตัวยังไงเมื่อฉันถูกข่มขืนแต่ว่า เอ่อผู้ชายที่ที่เขาทำไม่ดีอ่ะเขาก็จะมองอีกมุมหนึ่งว่าเขาเห็นแล้วเขาเกิดอารมณ์หรืออะไรเป็นข้ออ้างก็แล้วแต่เนี่ยตรงนี้มันจะทำไงให้มันมันมัน
อ่าฮะ
balance ค่ะป้ามน
จริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนาะโอเคระยะสั้นเราก็อาจจะต้องบอกน้องผู้หญิงแต่ระยะยาวผู้ชายทุกบ้านลูกชายของทุกคนรวมทั้งผู้ชายในสังคมซึ่งไม่รู้ลูกใครก็แล้วแต่
ค่ะ
ครับ
ต้องรู้เนาะว่าการเคารพสิทธิในเนื้อตัวร่างกายคนอื่นนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นความสง่างามของของของคุณด้วยนะคะเออเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเคารพจริงๆเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นอ้างเป็นเหตุผล
ครับ อืม
ถ้าหากว่ามาดูเด็กผู้ชายบ้านกาญจนาภิเษกนะอันนี้ป้าขออนุญาตพูดนิดนึงเลยนะ
ครับครับ
ป้าเคยเอารูปรูปหนึ่งมาให้พวกเขาดูซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการที่จะต้องขัดเกลากระบวนการที่เขาจะต้องคิดไม่ใช่ไปไปเพ่งเล็งที่คนจะเป็นเหยื่อเนาะแต่กลับมาเพ่งที่ตัวเอง
อืม ครับ ตัวอ่า
ป้าก็เอารูปรูปหนึ่งมาให้เขาดูจริงๆรูปนี้เป็นรูปที่ป้าไปเอามาจาก เฟซบุ๊ก อีกทีหนึ่งเป็นรูปเด็กผู้หญิงวัยรุ่นใส่เสื้อทีเชิ้ตตัวใหญ่ๆนุ่งกางเกงขาสั้นนิดเดียวอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
เนาะแล้วก็ภาพก็อยู่ในที่สาธารณะมีคนอยู่ข้างหลังเยอะแยะไปหมดแล้วภาพนั้นที่ใส่ทีเชิ้ตอะทีเชิ้ตของเธอสกรีนด้วยคำที่ใหญ่มากเลยเต็มหน้าเสื้อเลยหอหีบสระอี
ว้าย
อืม
เออเสื้อเสื้อเสื้อสกรีนคำนี้เลยนะคะที่ถ้าไม่ใช่รายการวิทยุป้าพูดตรงๆไปเลยนะคะ
ครับ
<laughs>
ถ้าในถ้าในห้องบรรยายป้าก็จะพูดตรงๆไปเลย
อันนี้ก็ตรงมากเลยค่ะป้า
แล้ว เออเสร็จแล้วป้าก็เอา
<laughs> แล้วยังไงคะ
แล้วป้าเอารูปเนี้ยมาวางที่บ้านกาญจนาภิเษกแล้วเราก็ทำกระบวนการ
อ่า
เราก็ให้เขาดูรูปน้องผู้หญิงคนนี้ดูรูปเสื้อแล้วป้าก็ให้เด็กๆเนี่ยนะจับปากกาจับกระดาษเอาให้ดีนะลูกตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการแสดงความคิดเห็นแต่มีสองกติกากติกาที่หนึ่งก็คือว่าแสดงความคิดเห็นอย่างไรที่จะไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของน้องเขาในภาพกับอัน
อืม
ค่ะ
ที่สองแสดงความคิดเห็นอย่างไรที่ด้านมืดของเราไม่แข็งแรง
ครับ
และด้านสว่างของเรายังคงแข็งแรงอยู่เหมือนเดิม
อืม
โอ้เขาใช้เวลานานนะคะนั่งเพ่งรูปภายใต้กติกาสองข้อแล้วก็เขียนออกมาให้ได้เลยนึกออกไหมคะว่าจริงๆผู้ชายก็ต้องถูกฝึกไงที่จะเคารพในสิทธิและเสรีภาพและพอเขานั่งคิดจริงๆเขาก็คิดออกอีกนะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ นึกออกว่า
ว่าเขาจะแสดงความเห็นต่อรูปนี้อย่างไรเขาไม่ได้บอกหรอกว่ากูอยากเอามึงหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
อ่า
<laughs>
เขาก็จะพูดเลยว่าน้องน้องอาจจะไม่ใช่เด็กไทยก็ได้
อ่า อ่ามันก็มีอีกมุมหนึ่ง
ครับ อันนี้คือได้ผ่านกระบวนการใช้สติไงในการคิด
แต่เวลาโตบางทีไม่ได้
แต่บางครั้งมันชั่ววูบ
ชั่ววูบแล้วอีกอย่างหนึ่งป้ามนว่าเวลาป้ามนทำเคสพวกนี้สิ่งที่ป้ามนใส่ให้เด็กๆก็คือว่าถ้าน้องคนนี้ก็เป็นญาติเธอเป็นพี่เธอเป็น
อืม
ใช่
น้อง
เออ
ใช่
เธอป้ามน
จริง
ใช่
จะใส่ใส่
จริงอันนี้สำคัญ
ใช่
กระบวนการนี้เลยนะว่าถ้า
สำคัญ
ใช
เป็นคนใกล้ตั่วคุณเนี่ยคุณจะทำอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่เหมือนที่คุณบุษยาพูดเมื่อกี้เลยเด็กบางคนบอกว่าถ้าผมถ้าเขาเป็นน้องผมผมก็จะเตือนครับ
ใช่ อ่
อืม
แต่เขาไม่ใช่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีมุมดีๆออกมาเยอะไปหมดเลยอ่ะที่ไม่ละเมิดเขาแล้วก็ด้านดีของตัวเองก็โคตรทำงานขยันขันแข็งมากเลย
า อืมเนี่ยสิ
นึกออกใช่ไหมคะเออ
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นมันมันจึงต้องทำอะไรกับเด็กผู้ชายด้วยแต่ไม่ใช่ทำในรูปของการเอามาลงโทษอย่างเดียวหรือด่าอย่างเดียว
อืม
ใช่คือ
หรือเล่นกับด้านมืดอย่างเดียว
ค่อยๆปลูกฝัง
ใช่เพราะว่าที่บ้านกาญจนาจะทำงานแบบนี้จริงๆแล้วให้เครดิตจริงๆว่าแบบแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเอาอย่างนี้มันเป็นเด็กเนาะแต่พอเป็นผู้ใหญ่โอ้เวลาใกล้หมดเป็นผู้เหลืออีกนาทีหนึ่งเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะทำยังไงไอ้ไอ้ไอ้ด้านมืดเดี๋ยวบางคนมันก็ดึงกลับมายากเหมือนกันนะป้ามนไอ้เด็กมันยังพอจะได้เออ
เนาะ เออ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า ผู้ใหญ่นั้นน่ะเขาก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะดังนั้นมันเลยต้องจริงจังนั่นแหละเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวผู้ใหญ่เหล่านี้ก็ตายไปหมดนะมันก็มีเด็กรุ่นใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
นิวนิวเกิด
กว่ามันจะตายป้ามนเนี่ยมันอาจจะมีคดีอะไรเกิดขึ้นอีก
ก็นั่นน่ะสิพอมีคดีก็ต้องจริงจังกับเขาด้วยเหมือนกันไงก็ต้องจริงจังกับเขาไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็ตามไม่ว่าจะมีตำแหน่งแบบไหนก็ตามก็ต้องจริงจังแล้วก็ไม่ให้กฎหมายเนี่ยนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอ่อนแอกับกับคนรวยคน
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
อ่อนแอกับนักการเมืองต้องไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ
ต้องไม่เลือกปฏิบัติ
อืมจริงๆไว้ทีโอกาสหน้าต้องกวนป้ามนต่อนะมันยังมีเรื่องกฎหมายฉีดให้ฝ่อที่ที่มันแต่ว่าเวลามันไล่หลังต้องขอบพระคุณป้ามนมากเลยนะคะที่มาช่วยช่วยให้ข้อมูลทั้งสองด้านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ใช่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  ใช่ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ป้ามนทิชา ณ นครผู้อำนวยการบ้านแกนะเพราะป้ามนเนี่ยทำทั้งสองเคสไงเราก็เลยแบบป้ามนนี่มันได้ทั้งเคสที่แบบ
เออ
ทั้งเหยื่อแล้วก็ทั้งผู้กระทำไงทั้งสอง
อืม